ร้องเพลงด้วยสิครับใช่ไหมฮะ
ร้องก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
แต่ร้องเพราะ
ครับ
ครับ <laughs> นี่
ผมลองแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับป๋าครับ วันนี้ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับผมนะครับ
ครับ
<laughs> นะฮะ
เดี๋ยวผมลองแฟลชไดรฟ์กับไมค์ก่อน
วันนี้ มารับปลาด้วยนะครับนี่ครับผมฮะสุดหล่อกับสุดสวยนะครับผมวันนี้มารับ Sweet นะครับผมนะครับ <laughs> วันนี้จัดตัวนี้เอาไปใช้ฟังเพลงร้องเพลงดูหนังหรือว่า
ฮัลโหล 1 2 3 4 นะครับ
สังสรรค์ปาร์ตี้ครับผม
ส่วนใหญ่จะฟังเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับ
อ๋อฟังเพลงนะครับเน้นฟังเพลงอย่างเดียวเลย
เน้นฟังเพลง
ร้องเพลงด้วยสิครับใช่ไหมฮะ
ร้องก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ
แต่ร้องเพราะ
ครับ
ครับ <laughs> นี่
เมื่อก่อนเพราะครับเมื่อก่อนเคยเป็นนักร้อง
ครับ ครับผมเมื่อก่อนเป็นนักร้องนะครับแต่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เป็น มรรคทายกครับ
อ๋อโอเคมกทายกร้องเพลงได้นะครับผม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวทดสอบดูได้ครับผม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราลองฟังตัวใหม่ก่อนนะครับ คุณป้าเดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
ใช่ขี้เกียจหาขี้เกียจจำด้วย
ป้าเดินทางมาจากไหนวะตะคุ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อ๋ออยุธยานะครับก็คนอยุธยานี่มาซื้อหลายคนแล้วนะครับผม
ครับก็เขาบอกกล่าวกันมาว่าที่นี่
นะฮะมีหลายคนอยู่ จริงไหมครับ
มีของหลากหลายนะฮะ
ว้านี่
ครับ
ฮะขอบคุณครับผม
ที่ เซียร์รังสิตนี่นะครับ
ฮะ ครับที่เสียที่ร้านผมอะครับ
มี ครับมีเครื่องเสียงให้เลือกนะฮะมี
เช็คทดสอบนะครับ
นี่
จุด
1 2 3
เครื่องนู้นก็คือ
อ๋อตอนแรก
ที่คน
4 เช็คทดสอบ
ข้างบ้านซื้อไป
ทดสอบนะครับ
นะ
แต่สู้นี้ไม่ได้นะครับ
1 2 3 4 5
ครับแต่ว่าเสียง
ครับผม
6 8 9
มันคนละระดับกัน
คนละระดับกัน
0
ครับ
นะครับผม
เช็คทดสอบ
อันนี้เจ๋งกว่านะ
จ่ายแพงกว่าอีกนิดนึงแต่ได้เสียงที่คุ้มค่าครับ
ใช่ครับผมฮะขอบคุณครับผม
เช็คทดสอบ
ครับคุ้มค่าในการฟังครับ
นี่ <laughs> ฮะ เดี๋ยวเราลองตัวใหม่กันเลยนะครับ เชื่อมบลูทูธนะครับผม
ทั้งที่รู้เธอเลวอย่างไร
แต่ป๋าได้แพงกว่านี้แน่นอน
มัน ถ้าเราอยู่แบบ บ้านเดี่ยวๆหรือกลางทุ่งเราสู้อยู่แล้ว
อ๋อถ้าอยู่เดียวๆนี่สบายอยู่แล้วเนาะ
ทีนี้ปัญหาเราดูจากข่าวจากอะไรเนี่ย
<laughs> ครับ
คือปัญหาของความเกรงใจต่างๆมัน
ฮะ ครับ
คนอยู่ในชุมชนมันก็ต้องมีความเกรงใจต่อกันนะครับ
ฮะ ใช่อยู่ร่วมกันในสังคม
อยู่ร่วมกันนะเราเป็นสัตว์สังคม
ครับผม
การสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่กันมันก็เป็นบาปอย่างหนึ่งครับ
ใช่ครับผม
เป็นบาปอย่างหนึ่ง
ฮะ
ควรจะสมานสามัคคี
ป๋าออกป๋าเป็นบาปอย่างหนึ่งแต่ผมถือว่าเป็นงานอย่าง
โอเค
อ๋อใช่ฮะมันคนละ
<laughs>
ผลประโยชน์มันได้คนละส่วนกันนะ
ครับ
แต่มันก็เป็นผลดีนะฮะเราไม่เบียดเบียนใครมันก็เป็นผลดี
ใช่ครับ ผลดีผลดี ต่อเราแล้วก็ต่อข้างๆบ้านด้วย
ครับเดี๋ยวออกพรรษานี่จะออกเรี่ยไรแล้วนะครับ
ผม <laughs> ฮะ
สร้างวัดเป็นของตัวเองแล้ว
อ๋อเหรอครับโอ้ดีมากเลยครับผม
สร้างวัดเป็นของตัวเองแล้ว แต่ไม่บวชนะให้คนอื่นบวช
<laughs> อันนี้ลองเรียบร้อยแล้วนะครับฮะขอบคุณมากเลยครับผม
ครับครับ
นี่นะครับ
ป๋าครับอันนี้